พอขานชื่อทีละคนคุณหมอระวี มาชมาดลหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ก็ลุกขึ้นประท้วงท่านประธานว่าก็เมื่อกี้ท่านประธานได้ ขานองค์ประชุมครบแล้วเนี่ย366 367มันครบแล้วเนี่ยแล้วทำไมจะต้องมา นับองค์ประชุมอีกล่ะครับไปฟังเสียงหมอระวีครับ ครับนั่นก็คือเสียงของคุณหมอระวีครับที่ไม่เห็นด้วยกับท่านประธานก็ทักท้วงแต่ว่าประธานก็บอกว่ามันก็เป็นเอกสิทธิ์ของผู้ที่จะเสนอนับองค์ประชุม